นานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ครอบครัวนั้นมีพี่น้องชายสองคน พ่อแม่ของพวกเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ไม่มีใครดูแลบ้านหรือทำอาหารให้ ดังนั้นพี่ชายจึงแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย พวกเขาทำเกษตรและเลี้ยงวัวควาย พวกเขามีมรดกตกทอดมาก พอสมควรแต่พี่ชาย และพี่สะใภ้ของเขานั้นโลภมาก พวกเขามักจะพยายามโกงน้องชายอยู่เสมอ พี่ชายก็หลงเชื่อคำพูดของพี่สะใภ้และเริ่มหลอกลวงน้องชายเช่นกัน น้องชายเป็นคนซื่อสัตย์เรียบง่าย และมีนิสัยอ่อนโยน เขาเคารพพี่ชายและพี่สะใภ้อยู่เสมอ และพูดจาอย่างรอบคอบเสมอ พี่ชายและพี่สะใภ้คิดว่าความเรียบง่ายของเขาคือความอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนฉลาดมาก พี่ชายและพี่สะใภ้ไม่เพียงแต่เอาเปรียบด้วยคำพูด แต่ยังกลั่นแกล้งเขาทุกวันด้วย เมื่อเขาไม่สามารถทนต่อการกลั่นแกล้งนั้นได้อีกต่อไป เขาก็ไปที่คอกวัวของเขา เขาคิดว่า บางทีตอนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่จะขอแบ่งมรดกและแยกตัวออกมาอยู่ต่างหาก เขากล้าหาญพูดกับพี่ชายและพี่สะใภ้ว่า ตอนนี้ฉันคงอยู่กับพวกคุณต่อไปไม่ได้แล้ว ขอแบ่งส่วนมรดกของฉันด้วยเถอะ ฉันจะไปอยู่คนเดียว เหมือนกับว่าใครบางคนได้รับสิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องพยายาม พวกเขาก็รีบตกลงรับข้อเสนอของน้องชายทันที พวกเขาโกงน้องชายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกเขาให้เขาเพียงที่ดินว่างเปล่าที่แห้งแล้งมุมหนึ่ง ซึ่งไม่มีอะไรสามารถปลูกได้ และให้เขาอยู่ในกระท่อมเล็กๆใกล้คอกวัว หลังคาก็รั่วในหน้าฝน สำหรับไถนา พวกเขาควรจะให้ไถและวัวแก่เขา แต่กลับให้วัวแก่ชราตัวหนึ่ง ที่แม้แต่เดินก้าวเดียวก็ลำบาก พวกเขาไม่ให้แม่วัวหรือวัวลูกเลย สำหรับอาหารพวกเขาให้ข้าวโพดหนึ่งกระสอบ และให้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเพียงเล็กน้อย ทุกสิ่งที่พี่ชายและพี่สะใภ้ให้เขา น้องชายก็ไม่เคยปริปากโต้แย้ง เขาคิดว่าความอดทนคือทางออกที่ดีที่สุด และเขาก็ปลอบใจตนเอง และบอกกับหัวใจตัวเองว่า ต้องอดทน แม้จะรู้ว่าตนเองถูกโกงอย่างร้ายแรง แต่เขาก็ไม่พูดอะไร กับพี่ชายหรือพี่สะใภ้เลย แต่ในใจเขาคิดว่า ข้าจะต้องล้างแค้นเรื่องนี้ให้ได้ วันหนึ่ง วัวแก่ก็นั่งเศร้าอยู่ในคอกวัว วัวแก่จ้องมองน้องชายนานมาก จากนั้นก็พูดว่า นายท่านข้าแก่เกินไปแล้ว ข้าทำอะไรไม่ไหวแล้ว แต่ข้าจะบอกวิธีบางอย่างให้เจ้า แล้วเจ้าจะกลายเป็นคนรวย เมื่อได้ยินดังนั้น ความหวังจึงเริ่มส่องแสงในใจของน้องชาย เหมือนแสงสว่างเข้าใจชีวิต เข้ามาส่องใจเขา ใบหน้าของเขาเริ่มมีแววสว่างขึ้น น้องชายจึงถามวัวว่า ข้าจะร่ำรวยเหมือนเจ้าของที่ดินในหมู่บ้านได้จริงหรือ วัวแก่พยักหน้า ขยับหูไปมา แล้วตอบว่า ถ้าเจ้าทำตามคำข้าล่ะก็ หัวใจเจ้าจะเต็มเปี่ยมด้วยความสุขแน่นอน น้องชายรู้สึกอยากรู้ว่าแผนคืออะไร เขาพูดด้วยความตื่นเต้นว่า บอกมาเถอะ ข้าต้องทำอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่ข้าทำได้ ข้าจะทำแน่นอน น้องชายเดินเข้าไปใกล้วัว และลูบหัวของมันเบาๆ เจ้าอยู่กับข้ามาตลอด เจ้าเป็นเพื่อนของข้า ข้าไม่มีใครนอกจากเจ้าเลย น้องชายเริ่มซึ้งใจและน้ำตาคลอ วัวแก่พูดว่า ถ้าเจ้าสัญญาจะทำตามข้า ข้าจึงจะบอกวิธีให้ เมื่อได้ยินดังนั้น น้องชายรู้สึกลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็พูดว่า ข้าสัญญา ข้าสัญญา3 ครั้งเลยด้วย ข้าจะทำทุกอย่างตามที่เจ้าบอก จากนั้นวัวก็กระซิบวิธีลับนั้นข้างหูน้องชาย ใบหน้าน้องชายพลันซีดเผือด เขานิ่งอึ้งและทรุดตัวลงนั่งกับพื้น วัวพูดว่า เจ้าจะไม่บาปหรอก เพราะข้าทำด้วยความสมัครใจ และเจ้าก็ให้คำสาบานแล้วด้วย ถ้าเจ้าผิดคำสาบานเจ้าจะได้รับบาปอย่างมหันต์ น้องชายเริ่มหวาดกลัวต่อคำสาบานนั้น เขารู้ดีว่าคำสาบานไม่ควรถูกทำลายเด็ดขาด แม้ในใจจะไม่เต็มใจ เขาก็พาวัวแก่ไป สักพักต่อมาพวกเขาก็มาถึง ไร่ข้าวโพดของเจ้าที่ดินที่รวยที่สุดในหมู่บ้าน เมื่อเดินเข้ากลางไร่ น้องชายก็คิดในใจว่าข้าควรทำยังไงดี วัวกินข้าวโพดประมาณ 8-10 ฝัก และทำให้ดูเหมือนว่ามันทำลายไร่ข้าวโพดมากมาย วัวพูดว่า เร็วเข้า ถ้ามีใครมาเห็นทุกอย่างจะพังหมด น้องชายพาวัวไปยังจุดที่วางแผนไว้ และปล่อยไว้ตรงนั้น ทันทีที่ถึงวัวก็ล้มตายลง เขาจัดวัวให้อยู่ในท่ายืนบนสี่ขาอย่างยากลำบาก แล้วยัดฝักข้าวโพดไว้ที่ปากทำเหมือนว่าวัวกำลังกินอยู่ จากนั้นเขารีบปีนขึ้นไปบนเนินสูงที่อยู่เหนือไร่ข้าวโพดทันที น้องชายตะโกนจากเนิน เขาเรียกเจ้าที่ดินแก่ วัวกินข้าวโพดไปแล้ว วัวกินข้าวโพดไปหมดแล้ว เจ้าที่ดินผู้โลภคว้าไม้เท้าแล้ววิ่งไปยังไร่ข้าวโพด เมื่อเขามาถึงเห็นว่าวัวกำลังกินข้าวโพดอยู่จริง และต้นข้าวโพดบางส่วนก็ถูกทำลาย เมื่อเห็นเช่นนั้น เขาก็โมโหมากจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ แล้วฟาดวัวอย่างแรงด้วยไม้เท้าในมือ วัวล้มลงทันที เจ้าที่ดินมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวงว่าจะมีใครเห็นไหม เมื่อเห็นว่าวัวไม่ขยับ เขาก็มั่นใจว่าวัวตายแล้ว ทันใดนั้นเสียงตะโกนจากบนเขาก็ดังขึ้น วัวตายแล้ว น้องชายวิ่งตรงเข้ามาหาเจ้าที่ดินขณะตะโกนเสียงดัง เขาวิ่งมาและยังตะโกนไม่หยุดว่า อย่าทำร้ายวัวของข้าเลย เขามาถึงตรงหน้าทันที เจ้าที่ดินไม่รู้จะทำอย่างไรอยู่ในสถานการณ์ลำบากใจ เขายืนเงียบๆมองดูวัวที่นอนตาย น้องชายพูดว่า ถ้าเจ้ากินพืชของข้าข้าไม่ว่า แต่ทำไมเจ้าถึงต้องฆ่าวัวของข้าด้วย ข้าจะไปแจ้งความที่ศาล ในสมัยนั้นการฆ่าวัวหรือวัวถือเป็นบาปและอาชญากรรมร้ายแรง การแจ้งความเรื่องนี้อาจนำไปสู่โทษประหารได้เลย เจ้าที่ดินหันซ้าย หันขวาอย่างระแวดระวังอีกครั้ง แล้วพูดกับน้องชายว่า ฟังนะ ลูกเอ๋ย อย่าแจ้งความเลยนะ อย่าบอกใครว่าข้าเป็นคนฆ่าวัว แค่บอกว่ามันวัวตายเอง มันก็แก่แล้วนี่ ข้าจะให้เจ้าถุงเหรียญเงินจำนวนมาก น้องชายคิดเร็วแล้วตอบว่า ถ้าเจ้าว่าอย่างนั้นข้าก็จะทำตาม การจับเจ้าก็ไม่ได้อะไรกับข้าอยู่ดี เจ้าที่ดินให้เหรียญเงินจำนวนมากแก่เขา และพากันกลับไปที่บ้านของตน น้องชายลูบหัววัวแล้วพูดว่า เจ้าสอนอะไรให้ข้ามากมายเลยนะเพื่อน เจ้าคือชีวิตใหม่ของข้า จากนั้นเขาก็กลับบ้าน หยิบจอบแล้วขุดดินกลบศพวัวอยู่นานหลายชั่วโมง เขาขุดหลุมขนาดใหญ่มาก แล้วฝังวัวที่ตายด้วยตัวคนเดียวอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านไป ตอนเย็นเมื่อไม่มีใครอยู่รอบบ้าน น้องชายก็ออกเดินทางไปยังคฤหาสน์ของเจ้าที่ดิน เจ้าที่ดินรอเขาอยู่ที่ระเบียงบ้านด้วยความคาดหวัง เมื่อเขามาถึงเจ้าของบ้านก็พาเขาเข้าไปข้างในทันที เขาเปิดตู้และหยิบถุงเหรียญเงินที่ส่องประกายออกมาให้ แล้วเจ้าที่ดินก็หันมาหาน้องชายแล้วพูดว่า ถุงนี้พอไหมสำหรับเจ้าลูกเอ๋ย พอใช่ไหม น้องชายรีบตอบว่า ท่านครับ แค่นี้ก็เยอะมากสำหรับข้าแล้ว เจ้าที่ดินยกถุงขึ้นและพูดว่า ดีแล้ว เอาไปใช้ดูแลบ้านช่องให้ดีนะ น้องชายจึงหิ้วถุงเหรียญเงินนั้นกลับบ้านอย่างดีใจ ในวันเดียวเขาก็ได้เงินจำนวนมหาศาลเพราะคำแนะนำของวัวแก่ เขานำถุงเหรียญไปเก็บไว้ในห้องเก็บของแล้วนอนหลับตรงนั้น เช้าวันถัดมาน้องชายไปหาพี่ชาย เขาขอยืมตาชั่งหนึ่งอันจากพี่ชาย พี่ชายเจ้าเล่ห์มาก เขาคิดว่าเจ้าขอทานนี่จะเอาตาชั่งไปทำอะไร เขาจึงยื่นตาชั่งให้โดยไม่สงสัยอะไร แต่แอบป้ายขี้วัวเล็กน้อยไว้ที่ฝาตาชั่ง หลังจากน้องชายเอาตาชั่งกลับไปแล้ว เขาหันไปพูดกับภรรยา เจ้าหนุ่มนี่มันจะชั่งอะไรนะ ถึงมาขอยืมตาชั่ง อาจจะเป็นข้าวโพดหรือข้าวฟ่างมั้ง อาจจะแค่อยากอวดว่าเขาก็มีของจะขาย เขาพูดแบบนั้น น้องชายเอาตาชั่งกลับถึงบ้าน เขาปิดประตูบ้านทันทีหลังจากเข้าไป เมื่อไปถึงห้องเก็บของเขาก็เปิดถุงเหรียญเงิน แล้วทะเลงบนเสื่อจนเหรียญกระจาย จากนั้นเขาก็ตักใส่ตาชั่งทีละตวง แล้วเทกลับเข้าไปในถุง ทุกครั้งที่ตักเต็ม เขาจะใส่เหรียญหนึ่งเหรียญลงไป เมื่อเสร็จแล้วเขาก็นับเหรียญที่หล่นอยู่บนพื้น ทั้งหมดมี10เหรียญ เขาตกใจมากที่ได้เหรียญเงิน10ตวงเต็ม เขารู้สึกประหลาดใจมาก เขาผูกปากถุงและวางมันกลับไว้ที่เดิม แล้วเขาก็เอาตาชั่งกลับไปหาพี่ชายทันที เขาคืนตาชั่งให้พี่ชาย ตาชั่งก็ไม่ได้เสียหายอะไร พี่ชายก็รับกลับไป น้องชายพูดว่านี่ตาชั่งของท่านเอาคืนไป พี่ชายก็เดินเข้าไปในบ้าน น้องชายก็เดินกลับเช่นกัน เมื่อพี่ชายและพี่สะใภ้เข้าไปดูตาชั่ง พวกเขาสังเกตเห็นบางอย่างบนฝาตาชั่ง มีเหรียญเงินติดอยู่บนขี้วัว ติดอยู่จริงๆ พอเห็นดังนั้นน้ำลายพี่ชายก็ไหลด้วยความโลภ แค่ของอย่างมะขามเทศจะมีเหรียญเงินได้ยังไง ดูสิ มันต้องรวยมากแน่ๆ ฉันจะหลอกให้เขาเผยเคล็ดลับทั้งหมดออกมา เราควรทำตามที่เขาทำจะได้รวยเหมือนกัน พี่ชายพูดกับภรรยา เขาพูดแบบนั้นจริงๆ เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้เจอน้องชาย น้องชายเองก็ยุ่งอยู่กับงานของเขา เช้าวันหนึ่ง หลังจากทำกิจวัตรประจำวันเสร็จ น้องชายก็ออกไปหาพี่ชายที่บ้าน พี่ชายที่โลภและเจ้าเล่ห์แกล้งทำเป็นรักใคร่เขาอย่างดี แล้วพูดว่าไม่ได้เจอเจ้าตั้งนาน เห็นหน้าแล้วนึกว่าเจ้าป่วยซะอีก ข้ากำลังจะไปหาเจ้าอยู่พอดี น้องชายส่ายหน้าแล้วตอบว่าเปล่าหรอก ไม่ได้ป่วยอะไร ช่วงนี้งานยุ่งจนไม่มีเวลาหายใจเลย บางทีก็ต้องไปตลาด บางทีก็ไปที่อื่น เข้ามาข้างในก่อน มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย พี่ชายพูดกับน้องชายแบบนั้น น้องชายคิดในใจว่า หมอนี่ไม่เคยชวนข้าเข้าบ้านอย่างสุภาพเลย มันต้องมีแผนไม่ดีแน่ๆ ไม่เป็นไรข้านั่งตรงนี้แหละ แล้วเขาก็นั่งลงบนบันไดหน้าบ้าน พี่ชายก็มานั่งใกล้ๆ แล้วกระซิบถามว่า เหรียญเงินในตาชั่งน้อยๆ นั่นเจ้าหาได้จากไหน ดูเหมือนเจ้าจะมีอีกเยอะเลยนะ น้องชายไม่ตอบตรงๆ และหัวเราะเบาๆ เจ้าจำวัวแก่ของข้าในคอกได้ไหม มันอยู่มานานแล้ว ข้าเลยพาไปที่หมู่บ้านเจ้าที่ดินแล้วเชือดขาย ขายเนื้อให้กับพวกเจ้าที่ดินในคฤหาสน์นั่นแหละ เงินทั้งหมดก็มาจากนี่แหละ เป็นเหรียญเงินพวกนี้แหละ พูดจบน้องชายก็หัวเราะออกมา พี่ชายกับพี่สะใภ้เริ่มปรึกษากัน พวกเขาก็ตัดสินใจจะพาวัวของตัวเองไปที่หมู่บ้านเจ้าที่ดินเพื่อเชือดขายบ้าง เขาเลือกวัวที่ใหญ่ที่สุด แข็งแรงที่สุดจากคอกของตัวเอง แล้วพาไปที่หมู่บ้านเจ้าที่ดิน เขาพาวัวไปที่ขอบหมู่บ้าน แล้วเชือดวัวและหั่นเป็นชิ้นๆ แต่ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวมาซื้อเนื้อ เขาห่อเนื้อเป็นถุงแล้วเริ่มแจกจ่ายตามบ้าน เขาแจกเนื้อวัวตามบ้านของเหล่าเจ้าที่ดิน ข่าวลือก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ว่าเขาเชือดวัวและแจกเนื้อฟรี เจ้าที่ดินได้ยินก็พากันจับตัวเขา แบบไม่ต้องออกแรงเลย เขาถูกจับมัดเหมือนที่น้องชายเคยทำ บางคนก็ยังตบหน้าเขาไปสองสามที ขณะนั้นเจ้าที่ดินคนหนึ่งพูดขึ้นว่า เจ้าหมอนี่เชือดวัวขายควรพาไปศาลแล้ว พี่ชายของน้องชายจึงถูกลากตัวไป เขายกมือไหว้ขอโทษต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เขาร้องไห้ด้วยความสำนึกผิดและเสียใจอย่างมาก ชาวบ้านยกโทษให้เขา แต่เขาต้องจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนมาก เพื่อจ่ายค่าปรับเขาจึงขายที่ดินของตน แม้แต่ที่ดินสำหรับปลูกพืชก็ต้องขายเพื่อจ่ายค่าปรับให้ชุมชน หลังจากนั้นชีวิตของเขาก็ลำบากมากขึ้น เขาคิดว่าน้องชายของเขาคือคนที่วางแผนให้เขาต้องเป็นแบบนี้ เขาโกรธน้องชายยิ่งกว่าเดิม และวางแผนที่จะแก้แค้น วันหนึ่งเขาจับน้องชายไว้ในบ้านของตนเอง เขาและภรรยาร่วมมือกันมัดน้องชายใส่ถุงอย่างแน่นหนา หลังจากใส่ลงในถุงเขากัดฟันพูดว่า ตอนนี้ข้าจะพาเจ้าไปจมน้ำกลางแม่น้ำหลังป่าใหญ่ ในถุงนั้นเขายังใส่ก้อนหินก้อนโตไว้ด้วย ข้าจะจมเจ้าแล้วเอาทรัพย์สินของเจ้าทั้งหมดมาเป็นของข้า ข้างในถุง น้องชายไม่ได้ตอบอะไรเลย เขาเงียบและนั่งนิ่ง พี่ชายของเขาพึมพำกับตัวเองตลอดทาง เขามัดถุงด้วยเชือกอีกชั้นหนึ่ง ภรรยาของเขาก็ช่วยกันยกถุงขึ้นมา พวกเขายกน้องชายขึ้นในถุง แล้วอุ้มขึ้น พี่ชายก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่า เขาเดินไปจนเหนื่อยมาก จนหมดแรงแทบเดินไม่ไหว เขาฝืนใจเดินข้ามป่าไปให้ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าพาน้องชายไปจมน้ำกลางแม่น้ำ เขาจึงวางถุงไว้บนกิ่งไม้ต้นหนึ่ง แล้วถอนหายใจยาว เขาเริ่มรู้สึกหิว เขาคิดว่ากินข้าวก่อนแล้วค่อยจมน้ำก็ยังทัน จากนั้นเขาก็เดินไปทางริมฝั่งแม่น้ำ แล้วเริ่มก่อไฟทำอาหาร เขาเริ่มปรุงอาหารที่ริมฝั่งแม่น้ำใกล้กับป่า ในถุงน้องชายได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าอยู่บนถนน เขามองผ่านรูเล็กๆของถุงเพื่อดูว่าใครมา เจ้าที่ดินผู้โลภขี่ม้าผ่านทางเส้นนั้นมาพอดี เขากำลังจะขี่ผ่าน น้องชายวางแผนจะหลอกเจ้าที่ดินในทันที เขาหยิบเหรียญเงินของตนออกมา ใส่ลงในตาชั่งแล้วเขย่าให้เกิดเสียง จากนั้นก็เริ่มร้องเพลงเบาๆ เงินกำลังถูกสร้างอยู่ ที่ริมป่าที่ริมแม่น้ำใต้ดินนี้กำลังผลิตเงินอยู่ เสียงเหรียญเงินกระทบกันกับเสียงร้องว่าเงินกำลังถูกสร้าง เจ้าที่ดินได้ยินแล้วเกิดความโลภ เขาผูกม้าไว้กับกิ่งไม้แล้วเดินลงมาจากม้า เมื่อมาถึงถุง เขาก็ถามว่า เฮ้ เจ้าเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ ข้าได้ยินเสียงเหรียญดังออกมา จากในถุงมีเสียงตอบกลับมาว่า ข้าเป็นแค่นักเดินทางคนหนึ่ง นี่คือถุงที่สามารถให้เหรียญเงินได้ ข้าก็กำลังนั่งข้างในผลิตเหรียญอยู่เหมือนกัน เจ้าที่ดินได้ยินเข้าก็โลภจัด เขาพูดว่านักเดินทางเจ้าเสร็จหรือยัง ข้าจะได้เข้าไปผลิตเหรียญบ้างได้ไหม ข้ายังไม่เสร็จหรอก เสียงตอบกลับจากในถุง แต่ถ้าแค่แป๊บเดียวก็ให้เจ้าเข้าได้ เจ้าที่ดินเปิดถุงและปล่อยเด็กชายออกมา พอเห็นเหรียญเงินที่เปล่งประกายในตาชั่ง เจ้าที่ดินถึงกับกลืนน้ำลายอย่างตะกละ จากนั้นเขารีบมุดเข้าไปในถุง น้องชายรีบผูกปากถุงอย่างแน่นหนา เอาล่ะ ท่านเจ้าที่ดินผลิตเหรียญให้ดีล่ะ ถ้ามีใครเรียกห้ามตอบไม่งั้นเหรียญจะไม่ออก พูดจบแล้ว เขาก็ขี่ม้าของเจ้าที่ดินกลับบ้านทันที พี่ชายกำลังทำอาหารและกินข้าวอยู่ เขาพักผ่อนอย่างสบายใจ ตอนนี้เขามีแรงพอที่จะยกถุงไปทิ้งกลางแม่น้ำแล้ว เขาเดินไปยังจุดที่วางถุงของน้องชายไว้ พอเจ้าของถุงรู้ว่ามีคนมาก็พูดขึ้นจากข้างใน เจ้าเด็กน้อยเหรียญยังผลิตอยู่นะ อีกเดี๋ยวก็จะได้เต็มตาชั่งแล้ว รออีกแป๊บก็จะได้เหรียญเงินมากมาย ด้วยความโกรธเขายกถุงนั้นแล้วมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำ เมื่อถึงกลางแม่น้ำเขาก็โยนถุงลงน้ำทันที เจ้าที่ดินยังไม่ทันพูดอะไรก็จมน้ำไปเลย จากนั้นเขาก็รีบเดินกลับบ้านทันที แต่พอถึงบ้านเขาก็ต้องตกใจมาก ม้าตัวใหญ่ผูกอยู่ที่ลานหน้าบ้าน และน้องชายก็กำลังดื่มนมอย่างมีความสุข ไม่นะ น้องชาย ข้าพาเจ้าไปจมน้ำเองกับมือ เจ้ากลับมาได้ยังไง พี่ชายถึงกับขยี้ตาเหมือนเห็นภาพฝัน แต่นี่คือความจริง พี่จะถามว่าได้เหรียญไหมเหรอ พี่จะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร รู้ไหมว่าอะไรลอยขึ้นมาจากน้ำ ถุงเต็มไปด้วยเหรียญเงิน พร้อมกับม้าตัวใหญ่ พากลับบ้านเลย พี่แปลกใจใช่ไหมล่ะ น้องชายพูดอย่างภาคภูมิใจ พี่ช่วยพาข้าไปจมน้ำ ถือว่าเป็นบุญคุณมากเลยนะ ขอบใจจริงๆ หลังจากได้ยินน้องชายพูดแบบนั้น เขาก็เริ่มโลภขึ้นมา เขาอยากจะได้ถุงเหรียญเงินและม้าตัวใหญ่บ้าง เขาพาน้องชายไปคุยลับๆแล้วหลอกล่อว่า ช่วยจับข้าใส่ถุงแล้วพาไปจมน้ำที่แม่น้ำเดิมที ข้าก็จะได้กลับมาพร้อมถุงเหรียญเงินกับม้าหนึ่งตัว พี่ชายถ้าเจ้าพาข้าไปจมน้ำกลางแม่น้ำล่ะก็ ข้าจะกลับมาพร้อมช้างกับทองมาก เท่าที่ข้าหิ้วไหวเลย แต่เจ้าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด น้องชายเลยยุพี่ชายให้โลภสุดตัว พี่ชายตอบว่าข้าจะไม่บอกใครแน่นอน แต่เจ้าต้องพาข้าไปจมน้ำจริงๆนะ ข้าจะไปขึ้นช้างให้ได้เลย เขาเริ่มฝันกลางวัน ว่าได้อยู่ในวังมีช้างขี่และคนรับใช้เต็มบ้าน เช้าวันต่อมา เขาบอกภรรยาว่าดูให้ดีนะ เย็นนี้ข้าจะกลับมาพร้อมถุงเหรียญบนหลังช้าง รอข้ากลับมาด้วยล่ะ แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรอีก ตรงดิ่งไปบ้าน น้องชายบอกว่าเตรียมถุงไว้เลย ข้าจะเข้าไปข้างในเอง เจ้าก็พาข้าไป แต่น้องชายบอกว่าข้าแบกเจ้าไกลขนาดนั้นไม่ไหวหรอก เจ้าพกถุงไปเองเลย ข้าจะรออยู่ตรงจุดที่ต้องทิ้งถุง ข้าจะไปทางอื่น พี่ชายมัวแต่โลภเลยไม่ได้คิดอะไรมาก แบกถุงออกเดินทางลุยป่าด้วยความตื่นเต้น จนไปถึงจุดที่น้องชายเคยให้วางถุง ม้าของเขายังอยู่ใกล้ๆ แล้วน้องชายก็ยัดพี่เข้าไปในถุง ผูกปากถุงแน่น แถมผูกหินไว้ตรงก้นถุงอีก แล้วก็ยกอย่างยากลำบากไปทิ้งกลางแม่น้ำ ขณะจมน้ำน้องชายพูดลาน้ำตาคลอ ลาก่อนพี่ชาย ต่อไปเจ้าจะได้ขึ้นช้างอยู่บนสวรรค์แน่นอน ข้ารู้สึกเสียใจ แต่ถึงไม่อยาก ข้าก็ต้องทำ ข้าขออโหสิกรรมให้เจ้านะ จากในถุงพี่ชายร้องลั่น เจ้าหลอกข้า เจ้าจะต้องได้รับผลกรรมแน่ๆ ไอ้น้องชาย แต่น้องชายกลับหัวเราะ พี่ชายเอ๋ย นี่ไม่ใช่การหลอก แต่เป็นการเอาคืนต่างหาก ข้าไม่ได้บังคับให้เจ้ามาเองนะ เจ้ามาเองเต็มใจ ลาก่อน แล้วเขาก็ปล่อยถุงลงน้ำ ด้วยน้ำหนักของหินและตัวพี่ชายถุงก็จะมาหายไป ในไม่ช้าพี่ชายก็ตาย น้องชายขี่ม้ากลับบ้านอย่างสบายใจ ตอนนี้ไม่มีใครวางแผนร้ายกับเขาอีกแล้ว เขากลายเป็นคนร่ำรวยและมีชื่อเสียงในสังคม ภรรยาของพี่ชายเฝ้ารออยู่ทั้งชีวิต ว่าสามีจะกลับมาพร้อมเหรียญเงินบนหลังช้าง พร้อมเหรียญเงินเต็มถุงบนหลังช้าง แต่เขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย